ตั้งใจมาเดินหาของชำร่วยสำหรับงานแต่งแต่ดันได้ของพวกนี้มาไม่ได้มาจตุจักรนานมากตั้งแต่
สวัสดีค่ะ
2ปีที่แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีพาสามีมาเดินหาของชำร่วยกันค่ะ
ประจวบกับ เลย
มาดูซิว่าเราจะได้ไอเดียสำหรับของชำร่วยกลับไปไหม
ค่ะ บังเอิญ
เดินมา2ก้าวก็เจอร้านเสื้อผ้าที่คุณสามีเขาเคยอยากได้เป็นงาน
มัน
handmade ที่เขาเอาเศษผ้ามาเย็บรวมกัน นางชอบนางบอกเท่ดีเกต1,800ส่วนกางเกงก็
แจ็ค
350 ก็เอานะคะ
แต่
เพราะว่าชอบมากที่ชอบดูของเยอะๆ
ใคร
แนะนำให้มาวันอาทิตย์เลยนี่เหมือนมีร้านใหม่ๆเยอะขึ้นด้วยนะร้านลูกชิ้นหมูปั้นสดก็เลยอยากจะลองกิน texture เขาเหมือนหมูเด้งที่เอาไปปั้นเป็นก้อนกลมๆเนี่ยแหละอร่อยดี
ตอน เห็น เทค
เดินไปก็บ่นไปนะคะ เพราะสามีลืมเอาล่มมา แล้วก็มาเจอร้านลุงประยงนะคะ เมื่อก่อนเขาเป็นรถเข็นตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเปิดร้านแล้วนะสั่งมะม่วงน้ำพริกกะปิหวานมาจ้า
เลย
แล้วเราก็ขอพริกเกลือมาโรยด้วยนะ มันจะได้เค็มๆหวานๆเดินมาเจอร้านนี้ที่เขาขายกระเป๋าสกรีนลายแบบนี้ดีไหมนะแล้วก็คาดเป็นชื่อบ่าวสาวส่วนอันนี้ก็เป็นของรับไหว้พ่อแม่สามีดีไหมนะ
แล้วก็ แบบ สุ วันนี้
เวลาเดินเรามีน้อยก็เลยไม่ได้ดูอะไรมาก สรุปก็คือได้แต่ของสามีกลับบ้านอย่างเดียวมีไอเดียของชำร่วยอะไรบ้าง
ไทย
แนะนำหน่อยนะคะ